สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ มาเจอกันที่ EP 81 นะคะ วันนี้ EP 81 นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าตามเดิมแบบนี้นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยค่ะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ สะดวกสแกน QR code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ น้องขอแจ้งพี่ๆนิดนึงนะคะ ถ้ามีแอดไลน์ตัวนี้มีแอดนำหน้า พี่แอดไลน์ตัวที่มีแอดนำหน้าเนี่ย พี่ๆจะได้ชมพระก่อนใครเลยนะคะ เผื่อจะได้ชมสวยๆก่อนใครเลยนะคะ มาวันนี้ EP 81 นะคะ มี 2 ราคานะ เริ่มจากราคาองค์ละ 500 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 500 บาทนี่คือรวมส่งแล้วนะคะ พี่ๆจ๋า500 รวมส่งนะคะ เริ่มจากพระปิดตาองค์บนนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อ เจ้าของเขาบอกว่าเป็นเนื้อสำริดนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกเป็นเนื้อสำริด นี่ค่ะ โอ้ย นี่นะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ วันนี้นะ นี่นะคะ เจ้าของเดิมบอกเป็นเนื้อสำริดนะคะ นี่นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่อยากพลาด ถ้าเกิดว่ายังไม่โดนนะคะ ยังไม่อยากพลาดของสวยๆงามๆนะ พี่ๆรบกวนเลย รบกวนพี่ๆเนี่ย กดติดตามทางช่องได้เลยนะคะ ที่ พระบ้านบายหนูสุนะคะ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องได้เลยนะคะ เวลาน้องลงคลิปเนี่ยจะได้เด้งแจ้งเตือนนะคะกับพี่ๆ อันนี้พระปิดตาเนื้อสำริดไม่ทราบที่ไม่ทราบปีนะคะ 500 บาทรวมส่งค่ะ อันนี้นะ 500 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมา อันนี้พระอะไรไม่ทราบนะคะ เป็นแบบนี้ นี่นะ เป็นแบบนี้นะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้ค่ะองค์นี้ แต่ว่ามัน น้องเห็นว่ามันเก่าๆอ่ะ นี่นะคะ สวยนะคะ สวย เนื้ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้า ด้านข้างค่ะ แบบนี้นะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาอันนี้เป็นเนื้อชินสนิมแดงมั้งคะ ไม่ทราบนะ ไม่แน่ใจ เจ้าของเดิมเขาบอกเหมือนกันนะคะ องค์นี้ แต่ว่าน้องจำไม่ได้อะ หลายองค์จัดนะคะ นี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็น เหมือนเส้นตะข่ายนะคะ ตะข่ายตามุ้งนะ หรือยังไงเนี่ย นี่นะคะ ขอบข้างอะค่ะ500 บาทรวมส่งนะคะ500 บาทรวมส่ง ต่อมานะคะ ต่อมา อันนี้แปลกๆ นี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ มีช่อแบบนี้เลยนะคะ มีกิ่งด้วยนะคะ มีกิ่งด้วย มีเสียงกิ่งแบบเบาๆอ่ะ นะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ อันนี้ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐาน เป็นช่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง องค์ประมาณ ใหญ่กว่าเหรียญ10ค่ะ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะ500 บาทรวมส่ง ส่วนอันนี้นะ อันนี้ใหญ่กว่าเหรียญ10ค่ะ เหมือนกัน ใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ500 บาทรวมส่งเหมือนกันค่ะ ส่วนพระปิดตาเมื่อองค์แรกนะคะ นี่นะ ประมาณเหรียญ10เลยค่ะ ประมาณเหรียญ10นะ นี่นะ ประมาณเหรียญ10 500 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมา เนื้อสำริดอีกองค์หนึ่งนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดอีกองค์หนึ่ง นี่ค่ะ ดูความเก่า นี่นะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะ นี่ค่ะพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง นี่นะ องค์เล็กนี้ประมาณเหรียญ5นะคะ ประมาณเหรียญ5นี่นะคะ ประมาณเหรียญ5 500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาสมเด็จค่ะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อโลหะค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะหนักๆเนี่ยน้องได้มาแบบนี้เลย เขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆนี่นะเป็นแบบนี้นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง พระสมเด็จอันนี้นะคะ500 บาทรวมส่ง ต่อมานะคะ อันนี้พระสมเด็จวัดน่าจะวัดเกตนะคะ น้องจำไม่ได้ นี่นะได้ตามรูปภาพแน่นอนค่ะนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง นี่นะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมานะคะอันนี้นะคะ พระสมเด็จเหมือนกัน คาบเก่า เก่ามากๆนี่นะคะ เกรดเขาจะตรงนะคะอันนี้ นะ สวยนะคะคาบเก่ามากนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ นี่นะ500 บาทรวมส่งนะคะ500 บาทรวมส่งพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวน้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมถูกนะคะพี่ๆจ๋า ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้เลยนะคะมีตัวแอดนำหน้าแบบนี้เลยนะ อันนี้พระคงค่ะพระคง พิมพ์ดีมากเลยอะนะคะ สวย สวยนะคะนี่นะ นี่นะคะ แบบนี้เลย เนื้อ เขียวๆนะคะเนื้อเขียวๆ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ราคา500 บาทหมดไปแล้วนะคะอันนี้ ชุดนี้เนี่ยนะคะเนี่ยอันเนี้ย องค์ละ 2,500 ค่ะองค์ละ 2,500 เป็นเลี่ยมเงินแท้นะคะอันนี้เป็นงานะคะเป็นงาองค์ละ 2,500 นะคะ เริ่มจากพระล่วงลางปืนค่ะเป็นแบบนี้นะพระล่วงลางปืน เลี่ยมเงินมาเลยค่ะ นี่นะ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ผิวพระน่าจะแบบว่าคือเก่าอ่ะ น่าจะเทหล่อโบราณมานะคะเนี่ย แบบนี้เลย ผิวไม่สวยเลยค่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจยังไงนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลย ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ แต่ถ้าเกิดดูองค์ไหนสวยๆนี่ก็คือแบบเข้าตาสวยอะเนาะ อันนี้ก็สบายตาอยู่นะ นี่นะคะ เป็นเลี่ยมเงินค่ะ เลี่ยมเงิน นี่นะ เลี่ยมเงินค่ะ นี่นะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ 2,500 บาทรวมส่งค่ะ 2,500 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมา พระมเหสวนค่ะ พระมเหสวนเลี่ยมเงิน พระมเหสวนเลี่ยมเงินนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้นะ นี่นะคะ มันๆแบบนี้เลยนะคะ มเหสวนเลี่ยมเงินนะคะ2,500 บาทรวมส่งนะคะ 2,500 บาทรวมส่ง อันนี้ค่ะ ปิดตา พระปิดตาเป็นงานะคะ ด้านในเป็นงา พระปิดตาค่ะ เลี่ยมเงิน พระปิดตาแกะงานะคะ นี่ เป็นงาค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พี่ๆ อันเนี้ย ไม่ทราบหลวงพ่อไม่แน่ใจ ข้างในเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม สวยนะ นี่ค่ะ มียันด้วยนะคะ มียันด้านหลังนะ มียันด้านหลัง แบบนี้นะคะ เลี่ยมเงินค่ะ เป็นงาเลี่ยมเงิน พระปิดตาแกะงาเลี่ยมเงินนะคะ 2,500 บาทรวมส่งค่ะ 2,500 บาทรวมส่ง ต่อมาพระปากน้ำค่ะ พระปากน้ำ นี่นะคะ พระปากน้ำเลี่ยมเงินนะคะ องค์พระนี่เก่ามากเลยนะคะนี่ องค์พระเก่ามากๆนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะ เป็นเลี่ยมเงินค่ะ เลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินนะคะ 2,500 บาทรวมส่งค่ะ 2,500 บาทรวมส่ง ต่อมาเลี่ยมค่ะ สิงห์ค่ะ นี่นะคะ เป็นสิงห์นะ สวย โห เป็นงาค่ะ นี่ เป็นงานะ แกะลายสวยมากนะคะ การแกะฝีมือแกะเขาสวยนะคะเนี่ย สิงตาแดงนะคะ สิงตาแดง นี่นะคะ แบบนี้นะ ดูด้านในค่ะ ด้านใน นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเลย ตัวอวบๆนะ นี่นะคะ สวยมาก เอาไปเบาๆเลย 2,500 ค่ะ 2,500 รวมส่งนะคะ 2,500 รวมส่ง สิงห์อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นสิงห์สามขวัญ อันนี้เป็นงานะคะ เขียวๆเลยนะ นี่ค่ะ การแกะลายของคนโบราณนี่คือ มันมีเสน่ห์ในตัวเนาะ การที่เขาใช้อุปกรณ์อะ คือเป็นเสน่ห์อะกว่าจะแบบว่าให้ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ได้นะคะ หนูว่าส่วนตัวมองว่าคือมันมีเสน่ห์ในตัวของมันอะนะ เป็นคนที่ชอบเขี้ยวชอบงาค่ะนะ ส่วนตัวเลยอันเนี้ย นี่ค่ะ แบบนี้นะ ไม่มียันนะคะ ไม่มีการจานยัน เขียวๆเลยค่ะ เห็นไหม เขียวๆนะคะ นี่นะ ไม่ใช่เรซินนะคะ อันนี้ประกันงาให้เลยนะคะ ราคา 2,500 บาทค่ะ องค์นี้ 2,500 บาทนะคะ อ่ะ วันนี้ EP 81 นะคะ หมดไปแล้ว พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code แบบนี้นะคะ แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ EP นี้ EP ที่ 81 สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม แล้วก็ช่วยน้องอุดหนุนนะคะ บางทีน้องขออภัยด้วยนะคะ น้องขอโทษมากจริงๆ เพราะว่าอาจจะส่งช้าไปบ้างนะคะ แต่พยายามจะส่งไม่ข้ามวันนะคะ เพราะว่าส่วนตัวน้องทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนเปลี่ยนในการทำงานเนี่ย น้องก็สามารถออกมาส่งด่วนให้ได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มีนี่ อย่างช้าสุดเลยประมาณ 3 โมงค่ะ บ่าย 3 นะคะ น้องขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ